สาวน้อยลูกพ่อค้า ชีวิตมักจะเดินทางร่อนเร่เพราะตนกำพร้าแม่ตั้งแต่เล็ก ทำให้ต้องตามพ่อไปขายของที่ต่างเมือง วันหนึ่งหญิงแก่ลึกลับได้ทำนายเด็กน้อยว่า ในอนาคตเด็กหญิงจะได้แต่งงานกับพระโอรสสูงศักดิ์ และชายผู้นั้นจะพรากชีวิตบิดาของนางไป เด็กหญิงได้ฟังก็โกรธ ในใจรู้สึกว่าคนที่ทำร้ายแม้กระทั่งบิดาและมารดาผู้เลี้ยงดู อย่าได้คิดเลยว่านางจะใช้ชีวิตร่วมด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันร่มรื่น มีลิงสองผัวเมียอาศัยอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งเมียลิงเกิดตั้งท้อง จึงได้บอกผู้เป็นผัวว่า อยากกินมะม่วงจากเขาอีกลูก เมียลิงพยายามออดอ้อนผู้เป็นผัวอยู่หลายครั้ง แต่สามีลิงก็พยายามบ่ายเบี่ยง และหาผลมะม่วงมาให้ ต่างกันแค่ไม่ได้มาจากภูเขาลูกนั้น สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า บริเวณเขาลูกนั้นมักจะมีพรานป่ามาล่าสัตว์อยู่บ่อยครั้ง ลิงผู้เป็นสามีกลัวตนจะตกอยู่ในอันตรายจึงไม่อยากจะไป นางลิงที่อยากกินมากก็ตอมใจที่ไม่ได้กินมะม่วงที่ตนต้องการ ก็ได้เกิดล้มป่วยลง ผัวลิงเห็นอาการไม่ดี จึงบอกผู้เป็นเมียไปว่า ตนจะออกไปหามาให้ ว่าแล้วผัวลิงก็ได้ออกจากเขตป่าใหญ่ เดินทางไปสู่เขาลูกนั้น เมื่อถึงแล้วมันก็พยายามสังเกตบริเวณรอบๆ ก็ได้เห็นจุดดักสัตว์ที่พวกมนุษย์ได้ทำไว้หลายจุด เมื่อเก็บผลมะม่วงเสร็จแล้วก็รีบกลับไปหาเมียลิงที่ป่าใหญ่ ระหว่างทางก็ได้เจอกับนกน้อยที่ติดอยู่ในกรง เจ้านกเขาได้ขอร้องกับเจ้าลิงว่าให้ช่วยตนด้วย เพราะตนนั้นมีพ่อกับแม่ที่ตาบอดทั้งสองข้าง ต้องคอยเลี้ยงดูอยู่ ถ้าตนเป็นอะไรขึ้นไป พ่อกับแม่จะต้องตายแน่นอน เจ้าลิงสงสารจึงได้ช่วยปล่อยนกเขาให้เป็นอิสระ ระหว่างนั้นเองพรานป่าก็มาพอดี เมื่อเห็นว่าเจ้าลิงนั้นได้แอบช่วยเจ้านกไว้ก็โกรธ จึงได้ใช้ลูกศรที่อาบด้วยยาสลบยิงใส่มัน เจ้าลิงด้วยที่หนีไม่ทันจึงโดนจับ พวกมนุษย์ได้จับลิงนั้นเอาไว้ แล้วนำมันมาที่เมืองใหญ่ และขายให้หมองูชื่อชีวัง พวกเขาจับมันเอาไปแสดงละครสัตว์หาเงิน ผ่านไปเจ็ดวัน หมองูชีวันก็ได้เงินจำนวนมาก น่าสงสารเจ้าลิงที่หมองูนั้นใจดำ ละเลยการดูแลมัน จึงไม่ได้หาข้าวหาอาหารมาให้ อีกทั้งยังใช้โซ่มัดขาเอาไว้ ทำให้เจ้าลิงไปไหนไม่ได้ พ่อค้าที่อยู่ใกล้แถวนั้นเห็นว่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เจ้าลิงอาจจะไม่รอด จึงสงสารและได้เอาอาหารและน้ำมาให้ เจ้าลิงก็กล่าวขอบใจพ่อค้าคนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าลิงก็งอแงใส่เจ้าของที่ไม่ดูแลมัน หมอชีวังโกรธจัดจึงได้ใช้ไม้ทุบตีเป็นเหตุให้เจ้าลิงนั้นหยุดร้อง พ่อค้าเห็นก็สงสารจึงได้ขอซื้อลิงตนนี้เอาไว้ และบอกกับหมองูชีวันไปว่า อย่าได้ทำร้ายมันเลยฉันสงสารเอาอย่างนี้ขายลิงตัวนี้ให้ฉันเถอะ หมองูชีวันเห็นว่าพ่อค้าเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาจึงได้คิดแผนการกอบโกยเอาในราคาที่สูงพ่อค้าได้ฟังดังนั้นก็ขอร้องให้หมองูลดราคาลงให้อีกส่วนเพราะราคานี้สูงเกินไป ตนเองเป็นพ่อค้าธรรมดาสู้กำลังไม่ไหว หมองูชีวันใจดำจากนั้นก็ได้ใช้ไม้ทุบตีลิงอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อค้าจำยอมซื้อในราคาที่สูง ด้วยที่เจ้าลิงนั้นมีความกตัญญูรอดมาได้จึงได้คิดตอบแทนพ่อค้ามันจึงติดตามเขาไปด้วยพ่อค้ามาขายของที่ต่างเมืองและนำลูกสาวนามว่ามินตรามาด้วยซึ่งเด็กหญิงก็อายุเพียงเจ็ดปีเท่านั้น เจ้าลิงมารู้ทีหลังว่าแม่ของเด็กหญิงได้เสียชีวิตเพราะป่วยหนักทำให้พ่อค้าต้องเลี้ยงลูกอยู่ตามลำพัง ด้วยที่เป็นพญาลิงทำให้มันมีกำลังวังชามากกว่าลิงทั่วๆไป จึงได้ช่วยพ่อค้าเก็บของและดูแลลูกสาวตัวน้อยไม่ขาด เมื่อฝูงชนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเห็นว่าเป็นลิงที่แปลกกตัญญูเชื่อฟังก็ได้จ่ายเงินให้กับพ่อค้าทำให้ร้านของพ่อค้าขายของจนหมดเกลี้ยงไม่เหลือและได้กำไรมากมาย เมื่องานมหรสพในเมืองนั้นจบลงพ่อค้ากับลูกสาวก็ได้พากันกลับเข้าเมืองของตนเจ้าลิงก็ได้ขอร้องพ่อค้าไปว่ามันขอกลับไปหาเมียลิงที่ป่าใหญ่ พ่อค้าก็อนุญาตให้มันกลับ นอกจากนี้ก็ยังซื้อผลไม้ให้มันเอาไปฝากเมียลิงอีกด้วย มินตราลูกพ่อค้าด้วยที่อยู่กับเจ้าลิงมาหลายวันก็เกิดความรักความผูกพัน เด็กหญิงได้พูดกับเจ้าลิงว่าให้มันมาหาตัวเธออีกเจ้าลิงก็รับปากว่าจะกลับมาเยี่ยมเยียน สามเดือนแล้วที่เจ้าลิงไม่ได้กลับมาหาเมียแต่เมื่อมันกลับไปก็พบว่าเมียรักของมันนั้นได้แอบมีสัมพันธ์กับลิงตัวอื่นมันตกใจและเสียใจมากจึงได้ร้องเสียงดัง ฝ่ายเมียลิงเองก็ไม่ต่างกันตกใจไม่รู้ว่าผัวกลับมาแล้วจึงแสร้งทำเป็นร้องไห้และบอกไปว่า ข้าขอโทษข้าคิดว่าพี่นั้นแอบไปมีเมียลิงตนอื่นเพราะไม่เห็นพี่กลับมาหลายเดือน พญาลิงรู้ว่าเมียโกหกจึงได้บอกไปว่า ผ่านไปแค่สามเดือนเจ้าก็รู้ว่าข้าไปเสี่ยงชีวิตหาผลไม้มาให้แต่เจ้าก็ยังนอกใจข้าถ้าอย่างนั้นจบกันแค่นี้เถิด เมียลิงกล่าวโทษสามีไปว่าพอพี่เข้าใจผิดถึงอยากจะทิ้งข้า พญาลิงได้ยินดังนั้นจึงได้ถามชู้เมียลิงไปว่า ข้ารับรองว่าจะไม่ทำร้าย แค่บอกความจริง ถ้าจับได้ว่าโกหก อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ฝ่ายชู้กลัวพญาลิงมาก เพราะอย่างไรเสียแล้ว ตนก็มิอาจจะสู้เรี่ยวแรงพญาลิงได้ ถ้าจับได้ว่าโกหก ก็อาจจะโดนไล่ออกจากฝูง จึงบอกความจริงไปว่า ตนนั้นได้แอบเป็นชู้กับเมียพญาลิงจริง เมื่อความจริงกระจ่างแล้ว ทำให้ลิงสองผัวเมียแยกจากกัน พญาลิงจึงคิดที่จะกลับไปหาพ่อค้ากับเด็กน้อย เพื่อตอบแทนบุญคุณ จึงได้กล่าวล่ำลาฝูงลิง พ่อค้ากับเด็กน้อย เมื่อเห็นลิงกลับมาก็ดีใจ ทั้งสามก็อยู่ด้วยกันอย่างปกติสุข เจ้าลิงก็ขยันขันแข็ง ช่วยเหลืองานบ้านทุกอย่าง มีอยู่วันหนึ่ง ครอบครัวพ่อค้าต้องไปขายของที่ต่างเมือง ระหว่างทางเดินไปจะต้องข้ามแม่น้ำ ซึ่งกระแสน้ำไหลเชี่ยวมาก พ่อค้าจึงได้บอกลูกสาวให้ยืนรออยู่ที่ฝั่งก่อน และบอกให้เจ้าลิงรออยู่เป็นเพื่อนลูกด้วย เมื่อขนของข้ามฟากเสร็จแล้วก็จะกลับมารับ ขณะที่กลับไปรับลูกสาวนั้น เท้าก็เกิดลื่น ทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ จึงได้โดนกระแสน้ำพัดไหลไป เจ้าลิงเห็นเหตุการณ์ไม่ดี จึงได้กระโดดลงน้ำไปช่วย ทำให้ลิงโดนกระแสน้ำพัดไปด้วย ขณะที่กำลังตะเกียกตะกาย เด็กหญิงตัวน้อยคิดว่าพวกเขากำลังกวักมือเรียกตน จึงได้กระโดดลงไปด้วย ทำให้สามชีวิตโดนน้ำซัดสาด โชคดีที่เจ้าลิงกับเด็กน้อยไม่เป็นอะไรมาก แต่พ่อค้ากลับเอาชีวิตไม่รอด เจ้าลิงจึงพาเด็กน้อยไปพักรักษาตัวอยู่ในป่าบริเวณใกล้ๆ และดูแลเลี้ยงดูอยู่อย่างนั้น เป็นเวลาหลายปี จนเด็กน้อยรักเจ้าลิงเหมือนพ่อของตน หลายปีผ่านไป เจ้าเด็กน้อยก็โตเป็นสาว เจ้าลิงก็ยังคงดูแลอยู่ไม่ห่าง วันหนึ่งเจ้าลิงมีอาการเจ็บป่วย สาวน้อยก็ได้พาพ่อลิงออกจากป่าไปหาหมอ ทั้งสองเดินทางมาถึงครึ่งค่อนวัน กว่าจะเจอหมู่บ้าน โชคดีที่หมู่บ้านนั้นมีหมอสมุนไพรที่เก่งกาจ ชำนาญการรักษา มินตราหญิงสาวประคองพ่อลิงมาขอความช่วยเหลือ หมอผู้เฒ่าเห็นแก่ความกตัญญูที่หญิงสาวมีต่อลิง จึงได้รับไว้และรักษาโดยไม่คิดเงิน มินตารู้ว่าหมอมีบุญคุณ ก็คิดจะตอบแทนช่วยเหลือบ้าง จึงได้ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆ เมื่อพ่อลิงรักษาตัวดีขึ้นแล้ว ขณะที่ทั้งสองจะกล่าวลาหมอผู้เฒ่า หมอก็ได้บอกไปว่า ถ้าอยากตอบแทนให้อยู่ที่นี่ เพราะลูกหลานตนไม่มี อีกอย่างตอนนี้อายุก็แก่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามีคนมาดูแลอยู่เป็นเพื่อนก็คงจะดีไม่น้อย พ่อลิงได้ฟังก็ยินดี เพราะในใจคิดว่ามินตาก็โตเป็นสาวแล้ว จะอยู่ในป่าเหมือนสัตว์ก็ไม่สู้ดีนัก ได้อยู่กับพวกมนุษย์น่าจะดียิ่งกว่า ทั้งสองก็ได้ตอบตกลง ขณะที่อยู่ในบ้านหมอผู้เฒ่า ด้วยความที่มินตรากับเจ้าลิงขยันขันแข็ง หมอผู้เฒ่าก็ได้สอนมินตรานั้นเรียนรู้วิชาสมุนไพร เพราะห่วงว่าต่อไปถ้าไม่มีตนแล้ว มินตราจะสามารถนำความรู้ไปเลี้ยงชีพได้ ด้วยที่มินตราไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนคนทั่วไป จึงอาศัยการจำ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อนางเลย ความจำนางดีมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ พอได้เรียนรู้มาตั้งแต่ตอนที่อยู่ในป่ากับพ่อลิง ได้จดจำและได้สังเกตกันเอาตัวรอด เพราะในป่านั้นเต็มไปด้วยภัยอันตรายมากมาย ไม่แปลกเลย สมุนไพรที่หมอผู้เฒ่าให้นางจำนั้น แม้มีเป็นร้อยเป็นพันชนิด ไม่ถึงเดือนก็สามารถจดจำสมุนไพรได้หมด และนำมารักษาได้ อีกทั้งยังสามารถพลิกแพลง สกัดเป็นยารักษาโรคได้ดี ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น และบริเวณใกล้เคียง ก็ได้ล่ำลือความเก่งกาจของหญิงสาวแปลกหน้าต่างเมืองผู้นี้ หมอผู้เฒ่าเห็นว่าตอนนี้มินตรานั้นเก่ง ตนก็ภูมิใจ และได้บอกหญิงสาวไปว่า จะเป็นหมอที่ดีได้ต้องมีเมตตา มินตราก็ได้นำคำนั้นมาจำใส่ใจไว้ไม่ลืม หญิงสาวได้ช่วยรักษาชาวบ้าน ใครมีน้ำใจก็ให้ของมีค่าหรืออาหารให้นางไว้ใช้ ส่วนคนจนนางก็ไม่คิดเงิน และเป็นอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งหมอผู้เฒ่าตายจากไป และพ่อลิงก็เริ่มแก่ชราลง หญิงสาวรู้ดีว่าอีกไม่นานพ่อลิงจะต้องจากตนไปแล้ว จึงอยากจะดูแลให้ดี ด้วยเหตุนี้เมื่อมีคนมาขอแต่งงาน นางจึงตอบปฏิเสธ หลายเดือนผ่านไปอาการพ่อลิงก็เริ่มหนัก ไม่ว่ามินตาจะดูแลรักษาอย่างไร ก็ยากที่จะเยียวยา วันหนึ่งพ่อลิงได้บอกให้นางพาไปแช่น้ำพุร้อนในป่า หญิงสาวก็ทำตาม ขณะที่นางพาพ่อลิงแช่น้ำอย่างสบายใจอยู่นั้น พระโอรสจากต่างเมืองก็ได้พาเหล่าทหารมาล่าสัตว์ที่บริเวณนั้นพอดี เมื่อมองจากไกลๆก็ได้เห็นลิงใหญ่กำลังจับหญิงสาว แท้จริงแล้วมินตรากำลังประคองพาพ่อลิงกลับ ด้วยที่นางเป็นหญิงตัวเล็กกว่าทำให้ยืนไม่ถนัดจนล้มทั้งสอง นางจึงจับร่างพ่อไว้ข้างบน ส่วนนางอยู่ข้างล่างเพื่อรับแรงกระแทก ทำให้มองเหมือนมีลิงใหญ่ค่อมตัวนางอยู่ พระโอรสเห็นท่าไม่ดี จึงได้ใช้ลูกศรยิงไปที่ลิงตัวนั้น ทำให้มันได้รับบาดเจ็บ ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ในที่สุดเจ้าลิงก็ได้จากมินตาไป หญิงสาวร้องไห้เสียใจที่พ่อลิงต้องมาตาย นางร้องไห้คร่ำครวญอยู่ตรงนั้น เสียงร้องของนางเจ็บปวดเสียดแทงไปถึงผู้ที่ได้ยิน พระโอรสตกใจรู้สึกผิดคิดว่าตนได้ทำผิดมหันต์ไปแล้ว เมื่อได้ถามไถ่ถึงได้รู้ความจริงว่าลิงตนนั้นคือพ่อเลี้ยงของหญิงสาว หญิงสาวไม่ได้คิดโกรธเคือง ยังกอดร่างพ่อลิงไว้แน่น ขณะนั้นเองเลือดของพ่อลิงก็ไหลไม่หยุด ด้วยที่เสียใจมาก หญิงสาวจึงได้ขอร้องกับเทวดาที่อยู่ในป่าแห่งนั้นว่า ถ้าเลือกได้ขอให้เคราะห์กรรมนั้นตกอยู่ที่นาง แม้กระทั่งชีวิตนางก็ยอม ขอเพียงพ่อลิงนั้นปลอดภัยรอดชีวิตได้ก็พอ ทันใดนั้นเสียงฟ้าก็ร้องคำรามเสียงดัง เสมือนว่าเห็นใจนาง แสงสว่างก็เปล่งประกาย ด้วยสัจจะนั้นทำให้พ่อลิงฟื้นคืนชีวิตมาได้ กลายร่างมาเป็นคนแก่ที่แข็งแรง นอกจากนี้ยังเป็นพระบิดาของพระโอรสที่ยิงลูกศรมาที่ตน พระบิดาก็ได้บอกเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้กับลูกทั้งสองฟังว่า อดีตของตนนั้นชอบเข้าป่าล่าสัตว์ โดยเฉพาะลิง เพื่อนำมาเป็นยารักษาร่างกายให้มีอายุวัฒนะ นึกไม่ถึงว่ากรรมตามสนองได้ยิงพญาลิงเข้า ทำให้ตนโดนสาปเป็นลิงเสียเอง และวันนี้ก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน ที่ตนพ้นคำสาปได้ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะมินตาอ้างเอาความดีที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ตนรอดพ้นคำสาปมาได้ พระบิดาก็ได้กล่าวขอบใจมินตราที่ได้ช่วยชีวิตตน จากนั้นพระโอรสก็ได้พาพระบิดากลับวัง ส่วนมินตรานั้น พระบิดาก็ให้อภิเษกสมรสกับพระโอรส อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า และปกครองดูแลเหล่าราษฎรให้มีความสุข